เอาแล้ว พราวฟ้า ลุกฟาดคนวิจารณ์อ้อนสามีเสียงสองก็ไม่ได้เป็นปัญหาของคู่เราแฟนคลับชาวเน็ตให้สิบเต็มสิบพราวฟ้าการัญชิดาฟาดแล้วหลังคนวิจารณ์อ้อนสามีเสียงสองลั่นไม่ได้เป็นปัญหาของคู่เรา เรียกได้ว่าลุกขึ้นฟาดเสียงวิจารณ์เรื่องการเสียงแบบสวยเลิศเชิดสุดๆสำหรับนักแสดงสาวพราวฟ้าการัญชิดาภรรยาสุดที่รักของเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชโปรโมเตอร์มวยหนุ่มหล่อหลังจากที่มีคนวิจารณ์การใช้เสียงสองของเธอกับสามีซึ่งงานนี้พราวฟ้าก็ไม่ขอทนเปิดโพสต์ฟาดกลับแบบโดนอกโดนใจชาวเน็ตและแฟนๆสุดๆซึ่งล่าสุดวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้โพสต์ภาพสวยคมจิกกล้องแต่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นแบบปังปุริเย่ว่าอ้อนสามีเสียงสอง ไม่ได้เป็นปัญหาของคู่เรานะคะถ้าวันไหนเห็นสภาพเสียงแปดตอนด่าผัวค่อยมาวิจารณ์ให้สนั่นไปเลยจ้าขอบคุณเพลงพี่ปุ้ยค่ะชอบ ซึ่งหลังจากที่สาวพราวฟ้าได้เผยโพสต์ไปแล้วบรรดาเพื่อนๆแฟนๆต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเช่นสวยหน้าคือพร้อมตบมากจะกี่เสียงก็ใช้อ้อนผัวตัวเองอะไม่ได้ไปอ้อนผัวชาวบ้านจะกี่เสียงก็เสียงเราค่ะโดนใจสวยมากรักมากจึ้งจริงในเฟซด่าฉ่ำเป็นไรเอออยากให้ฟ้องเลยค่ะเอาเสียงแปดจากที่ด่าผัวไปด่าอีพวกวิจารณ์เลยจ้าน้องพราวอีพวกบ้าวิจารณ์ผิดจุดอ้ออิจฉาไม่มีผัวให้อ้อนแหละหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ค่าเสียงไหนก็เป็นผัวเราค่ะจะเสียงไหนก็คู่เราค่ะแนะนำให้ฟ้องเลยค่ะเอาให้ไม่กล้าเมนใครไปอีกนานนนตัวแม่ตัวมัมเลิฟและอื่นๆการัญชิดาคุ้มสุวรรณเกิดวันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อเล่นพราวเป็นนักแสดงพิธีกรนางแบบชาวไทยอดีตนัก แสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดในเวทีคลีนแอนด์เคลียร์ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์เกิดวันที่ เก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ชื่อเล่นโบ๊ทเป็นโปรโมเตอร์มวยไทยซึ่งเป็นบุตรชายของวิรัต วชิรรัตนวงศ์หรือในวงการรู้จักกันในชื่อ เสี่ยเนาเพชรยินดีปัจจุบันเสี่ยโบ๊ทเป็นโปรโมเตอร์แห่งสนามมวยราชดำเนินการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เคยลงสมัครเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรแบบระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้งในขณะนั้นพรรคได้เพียง สิบสอง ที่นั่งเท่านั้น และที่สำคัญเสี่ยโบ๊ทเคยผลักดันเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่และเพชรดำไก่ย่างห้าดาวเป็นแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพ ต่อมาได้มีกัปตันเพชรยินดีอาคาเดมี่เป็นแชมป์โลกต่อมาและเป็นแชมป์โลกวันรุ่นแรกๆของนักชกไทยและเป็นค่ายมวยค่ายแรกๆของประเทศไทยที่ส่งมวยไปชกรายการนี้ซึ่งในขณะนั้นรายการดังกล่าวจัดทำการแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์เป็นหลัก